วันมาแบบเงียบๆแบบนั้นน่ะ
ไอ้ความความความปลายสายสุดอะ
ของทาง ตำรวจปกครองนะครับ แล้วก็ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนี้เวลาประมาณ ช่วงตีหนึ่งเศษนะครับ ได้ผู้ต้องหา สอบสูตรอย่างง่ายๆแบบนี้ แล้วเราบอกชื่อที่อยู่นะครับ ก็ช่วยกันดูแลอยากจะให้ช่วยกันช่วยกันสื่อเรื่องมันเรียบนะครับสิ่งพิทักษ์เมืองสระแก้วนะครับ
เดิมเนี่ยเราทำการล่อซื้อนะครับในจตุรงค์วันประสบจำนวนยาบ้าหกร้อยเม็ด ขับรถชนเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ หลบหนีการจับกุมไป เราจึงขออนุมัติศาลจังหวัดสระแก้วนะครับท่านก็ทรงเมตตาให้ออกหมายจับนะครับเมื่อเราเราได้ควบคุมตัวก็ทำการขยายผลแต่เราทราบสืบทราบอยู่แล้วนะครับว่าเครือข่ายของนายโจเนี่ยทำมานานนะครับ
หนึ่งหนึ่งห้าหกเจ็ดอ่าอันนี้เป็นศูนย์ดำรงธรรมนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ที่ตอนนี้ทางศูนย์จังหวัดสระแก้วเราเรื่องรับแจ้งเหตุเนี่ยเราอาจจะทำขึ้นมาเป็นพิเศษคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สอง ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด ก็เป็นเป็นรหัสจังหวัดอยู่แล้วนะครับจำง่ายๆอย่างนี้ก็อยากให้ทุกคนใช้เบอร์นี้ เพราะว่าการแจ้งแบบนี้เราไม่ต้องแจ้งรายละเอียดของตัวเองนะครับ ก็ป้องกันป้องกันตัวเองไว้ นะครับของเราก็จะมีหน่วยวิเคราะห์หน่วยหน่วยประเมินนะครับ ความถูกต้องของของข่าว มันก็จะแจ้งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดเรื่องของการค้ามนุษย์การพนันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ปัญหาความเดือดร้อนสำคัญสำคัญนะครับ อย่าไปแจ้งสัพเพเหระนะครับ
ถุงถุงดำมาถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมเล็ก
เขาบอกนั่นแหละ
อะไรอยู่ข้างใน
ไม่รู้หรอกครับ
อะไรครับอะไร
น่าจะน่าจะไทยอันนี้
อะไรอะไรอยู่ข้างใน
ยา
ยาอะไรครับ
ยาไอนะครับ
มีเยอะเท่าไหร่มีจำนวนเท่าไหร่
ไม่รู้
อันนี้แกะแล้วนี่ใครคนแกะไปใครคนแกะไปครับ
ไอ้
ใครคนแกะเล็ก
วันมาถึงโจเขาแกะมั้ง
โจแกะ
ครับ
แล้วเล็กแกะไหม
ไม่แกะ
เล็กไม่ได้แกะนะ อันนี้ส่วนหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเกรีดกรีดดูนะครับลักษณะถุงเหมือนกันนะครับเขียน เอ ตรงกับที่เจอเมื่อกี้นะครับนะขอตรวจหนึ่งถุงนะครับ คืออะไรสิ่งผิดกฎหมายป่ะ
ใช่
คืออะไรยาอะไร
ยาไอมา
ยาให้มาเปิดเปิดของใครเล็กเล็กเรามาจากไหนเล็กเปิดครับ เล็ก เล็กหยิบออกมาหยิบออกมา มีอะไรบ้าง
เนี่ย
มีอะไรบ้างอันนี้อะไรอันนี้
น้ำแข็งน้ำแข็ง
นี่ยาไอนะอันนั้นอะไรอันนั้นอะไร นี่อะไรครับ
ยาบ้า
ยาบ้าของใครของใครเล็กของใคร
ไม่ผมรับผมจ้างจ้างเขาจ้างให้
เร็วเร็ว เร็ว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  ของใครคนชื่ออะไรชื่ออะไร
เขาเนี่ยมีเบอร์โทรผมรับมา
เบอร์โทรชื่ออะไรชื่ออะไรเสียงเหมือนใคร เดี๋ยวนับนะครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกนี่ถุงละเขียดป่ะ หก เจ็ด